ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ วันนี้จะมีส่งมอบหนึ่งคันก็จะเป็นของคุณน้องปรวัตรนั่นเอง รอคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็มาเจอกันที่ชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเคลื่อนทัพมาที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเบย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าน้องจะรับรถรุ่นไหนกันส่วนนะครับทีมงานลูกค้านะครับที่รอดูรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยววันที่ หก เนี่ยพี่ต่ายจะมีโอกาสได้ไปเปิดตัวในรอบสื่อสื่อมวลชนนะ ก็ติดตามด้วยนะ <laughs> มีไม่กี่ท่านนะครับที่เป็นเซลล์ที่ได้ไปนะครับจำนวนจำกัด เดี๋ยววันนี้การ์ดเชิญจะมานะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายเอาการ์ดเชิญให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเราได้ไปจริงๆนะคันนี้นะครับของคุณน้องปรวัตรนี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นั่นเอง สีเทาแลมโบคันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็แต่งเรียบร้อยเสาอากาศทรงเดิมนะครับ ฟิล์มหน้า หกสิบ ข้าง เจ็ดสิบ ตัวกันสาดเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านข้างมีให้สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series มีให้ขออนุญาตชี้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ตัวนี้ยังเป็นของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับ รถที่ราคาไม่แพงโปรโมชั่นดีๆ จอดอยู่ฝั่งนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เขาเรียกว่าส่วนลดส่วนแถมนี่ถือว่าเยอะเลยช่วงนี้ได้ตั้งแต่ออกรถศูนย์บาทนะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน ส่วนใครอยากดูตัวใหม่ก็ลองมาเทียบกันดูก่อนก็ได้ ตอนนี้ยังมีรถให้เลือกเนาะ ตัว X Series นะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยให้อารมณ์ที่สปอร์ตคมเข้มนะครับ มาด้วยกระจังหน้าที่เป็นตัวโลโก้ Isuzu สีแดงเลือดหมูนะครับ เอ้ยขอโทษนะครับ มันจะเป็นสีแดงสดนั่นเอง ส่วนกระจังหน้า two-tone นะครับ ด้านบนดำ piano black ด้านล่างสีดำเลือดหมู แล้วก็ตัวกระจังด้านข้างนะครับ เขาก็จะมีการเคลือบ Kevlar มาให้ รุ่นนี้นะครับ ไฟหน้า Bi แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำใช้เพียงแค่ หนึ่ง หลอดเท่านั้น และก็เป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกัน ไฟ daylight มีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะมีมาให้ ไฟตัดหมอกจะเป็นเจ้าตัวหลอดไฮโดรเจน ให้แสงเป็นสีส้มนะครับ ก็ให้ทัศนวิสัยที่ดีเข้ากับสายตามนุษย์มากๆนะสำหรับเจ้าสีนี้ ชุดสเกิร์ตนะครับ ตัว X Series เขาจะมีชุดสเกิร์ตมาให้จากโรงงานเลยของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาจะมี Kevlar แล้วก็เคลือบด้วยลิ้นไม่ใช่ตัดด้วยลิ้นสีแดงนะครับ แล้วก็เคลือบด้วย Kevlar จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปต่ายขออนุญาตให้ดู ส่วนของปี สองพันยี่สิบสี่ เรายังไม่รู้นะครับว่ารุ่นนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถึงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้วยความที่มันถูกประกอบออกมาก่อนผลิตออกมาก่อนเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะถูกระบายออกไปก่อนจึงนะครับต้องมีส่วนลดส่วนแถมมากกว่ารุ่นที่มาทีหลังแน่นอน เออ สเกิร์ตด้านข้างนะครับก็ จะมีมาให้จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย คันนี้นะครับการจัดทรงนะก็จะเป็นจัดทรงตอนแรกลูกค้าอยากได้ทรงเนี่ยที่เป็นหน้าสองหลังสามนะครับแล้วก็อยากได้ยางสองสี่ห้ากับสองเจ็ดห้าถูกไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับ ด้วยความที่อยากได้ตัว หน้ายางเนี่ยคือเจ้ายาง Bridgestone Storm เนี่ยครับคือมันมีตัวหนังสือสีขาวมันจะจะมีเฉพาะแก้มยางห้าสิบ ห้าสิบห้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนแก้มยางถูกไหมถึงจะได้ตัวหนังสือสีขาวก็ใส่แก้มยางที่มีขนาดใหญ่นั่นเองเบอร์ยางนะครับก็จะเป็นอ่ะ สองห้าห้า ห้าสิบนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับแม็กแม็กเวลสีดำตัดเงานะครับครอบคาลิเปอร์สีแดงแล้วก็ตัวดุมล้อสีแดงน็อตล้อสีแดงนั่นเองตัวยางของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โห ยางใหม่มากเลยนะครับทุกคน ข้างหน้านะครับใส่สตัดปรับเกลียวจะโหลดลงมาอยู่หนึ่งนิ้วนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะถูกจัดทรงลงมาสามนิ้วนะครับมันจึงทำให้ จัดทรงออกมาเหมือนกับหน้าสองหลังสามนั่นเอง เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวพี่ต่ายบอกไปแล้วมือจับประตูนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวสี เดียวกับรถอันนี้เราปิดโครเมียมทับไปให้นะครับสังเกตดูไหมว่าเจ้าตัวด้านหลังแม็กของเขาเนี่ย มันจะมีการยื่นออกมาแทบจะไม่ยื่นเลยก็ได้นะครับเป็นเพราะว่าของน้องเนี่ยของน้องปรวัตรเนี่ยมีการเลือกใช้แม็กที่มีหน้ากว้างเพียงแค่ แปดจุดห้า เท่านั้นนะครับนี่หน้าหลัง แปดจุดห้า นะมันจึงทำให้ไม่ล้นใส่ยาง ห้าห้า เนี่ยมันก็ทำให้ตัวแม็กรัดแก้มยางที่มันอุ้มๆออกมานะครับทุกคนมันก็จะเป็นเจ้าตัวแก้มยางแค่นั้นเองไม่ใช่ตัวแม็กนะนี่พอดีเลยสวยด้วยหน้าหนึ่งหลังสาม แล้วก็เมื่อกี้ลองขับดูแล้วถือว่านิ่มเลยแหละนะครับนี่ ตัวยาง Bridgestone อาร์ เอส นะครับนี่ Bridgestone Storm อาร์ เอส ด้านหลังใส่กล่องโหลดนะครับโหลดลงไปแค่สามนิ้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะให้ดูนิดหนึ่งแล้วกัน นี่ก็จะเป็นกล่องโหลดของเขานะครับแหนบสามแผ่นนะครับไม่ได้ตัดแหนบออกยางอะไรยังเป็นตัวเดิมนะครับเป็นขอบสิบหกนิ้วแล้วก็ ที่เห็นนะครับตรงนี้มีการใส่เจ้าตัวแก๊ปหลังคาหรือว่าตัวสปอยเลอร์หลังคาเนี่ยของเจ้าตัวชุด sporty เพิ่มเข้าไปอีกโดยนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ เราบวกเข้าไปในราคารถนะเราเราแต่งเข้าไปนะครับสามารถเอาไปบวกในราคารถได้หรือจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับถามว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมเอาจริงๆแล้ว มันก็มีแบบไม่ต้องจ่ายเงินเอาคุณไม่เอาคุณไม่เอาส่วนลดไหมคุณไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือคุณเอาแคมเปญส่วนลดปกติเลยให้รู้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี้นะที่ฉันที่ฉันแต่งเพิ่มลดจ่ายเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็ก็แบบตรงไปตรงมาถ้าแบบเอาเลี่ยงบาลีหน่อยเอาพี่แถมนะแถม ไม่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ส่วนลดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เห่าแต่เช้าเลยหมาก็ได้ ไม่รู้มันเห่าอะไรไม่รู้นะครับก็สรุปแล้วเราแต่งตัวไหนเราก็จ่ายเพิ่มนั่นแหละถ้าไม่จ่ายเพิ่มก็ไม่ได้ส่วนลดนะที่เท่าที่เคยเจอมาเนี่ยที่ลูกค้าเทียบไปดูบอกว่าที่อื่นก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ไฟท้ายนะครับรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี ชุดสเกิร์ตนะครับก็จะมีมาให้จากโรงงานเลย นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ มือจับนะครับเราใส่โครเมียมไปให้ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงหูสวยมากเลยนะนี่ แล้วก็วันที่หกนะครับอย่าลืมติดตามพี่ต่ายนะเขาจะนัดวันที่หกเนี่ยประมาณสักบ่ายสามลงทะเบียนนะครับแล้วก็สี่ห้าโมงเย็นประมาณกับหกโมงทุ่มหนึ่งอ่ะเออเดี๋ยวจะเอาลงก็ลักษณะเราก็จะดูตัวรถก่อนว่าว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับแต่คงจะไม่ได้ไปเจาะรายละเอียดลึกเพราะว่าก็ไม่มีเราท่านเดียวถูกไหมสื่อมวลชนก็มีแล้วก็เซลล์ท่านอื่นก็มี เครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว X Series เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าส่วนเครื่อง สองพันสองร้อย เนี่ยยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะมานะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาเนี่ยเขาต้องให้ ทีมที่ปรึกษาการขายนะครับที่เป็นครูฝึกนะอย่างพี่ต่ายเองเนี่ยก็ต้องไปทดลองขับที่สนามบริดจสโตนเหมือนตอนที่ หนึ่งจุดเก้า เปิดตัวมานะครับเราก็ต้องไปทดลองขับที่สนามบริดจสโตนเหมือนกันแต่รอบนี้เออเซเซเซ <laughs> แต่รอบนี้นะครับอ่าเขาเรียกว่า ไปแค่ ตัวเปิดตัวนะครับที่ไอคอนสยามนะไอคอนสยามแล้วก็ ไปทดลอง สี่คูณสี่ ที่สนามปทุมเนี่ยได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นภายในของเขาให้ดูนะครับภายในของ X Series นะครับก็จะมาในโทนดำแดงทั้งหมดแผงด้านข้างประตูเป็นสีดำนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับลำโพงหกตัวนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนั่งได้สบายเลยแหละนะแล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เดิมนะครับพวกตะแหลกพวกยางลงยางรองอะไรเงี้ยคือคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังไม่มีนะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ เน้นสีดำนะครับแม้กระทั่งผ้าบุหลังคาเขาก็เป็นสีดำสำหรับเจ้าตัว X Series แล้วก็หมอนรองศีรษะมีมาให้ครบทั้งสามตำแหน่งนั่นเอง อันนี้ก็คือภายในห้องโดยสารที่เป็น ตอนที่สองของเขานะครับแล้วก็ ด้านฝั่งประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะเหมือนกันนะครับที่มันเพิ่มมาก็จะเป็นเจ้าตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านั่นเองจะมีเยอะกว่าด้านหลังนะครับส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับกับด้านเอาตัวชี้อยู่ด้านบนนะครับตัวปีกก็อยู่ด้านข้าง <laughs> ไม่ใช่อันนี้คือเราหักครับพวงมาลัยดึงจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาตรวัดจะเป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับทุกคนไม่มีบุนุ่มมาให้แต่ออกแบบได้ อ่าสปอร์ตแล้วก็ลงตัวนะครับเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวสีแดงตัดด้วย ฝั่งนี้เห็นไหม ระบบความบันเทิงจอเจ็ดนิ้วนะครับแอร์มีฟิลเตอร์นะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เกียร์ไม่มีเกียร์อัตโนมัตินะครับทุกคนเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับแล้วก็เบาะเนี่ย จะมาพร้อมกับเบาะที่มีรูปทรงสปอร์ตใหม่นั่นเอง ไม่ใช่ใหม่หรอกมันก็พอสมควรแล้วแหละแต่มันก็ยังดูใหม่อยู่เนาะนี่จะมีสัญลักษณ์ X Series ให้ ปีกเบาะนะครับใหญ่นั่งได้กระชับ ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ส่วนกุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทไม่มี immobilizer นะครับ ทุกคนก็สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะ ใส่พวกล็อกเบรกล็อกคลัตช์เพิ่มก็ได้นะครับ ถ้าต้องการถ้ากลัวมันหายนะ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้ไม่รู้จะพูดเร็วไปไหนที่ไหนได้ มันเป็นเวรล้างรถเป็นเวรเช็ดรถนั่นเองเวรโชว์รูมนะครับ ถ่ายคลิปนี้เสร็จก็ต้องเก็บ รูปให้ลูกค้าเพื่อที่จะส่งให้เขาเนาะวันรับรถก็หลายๆมุมนะครับเสร็จแล้วก็ไปเช็ดรถนั่นเองที่จอดโชว์อยู่อีกหกคัน <laughs> ก็เลยต้องพูดเร็วนิดนึง เอาพี่ต่ายฝากไว้นิดนึงเด้ออย่าลืมนะครับ วันที่ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประมาณสัก หกโมงถึงหนึ่งทุ่มประมาณนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ดูติดตามกดติดตามไว้ วันนี้การ์ดเชิญมาเดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวเอาลงให้ดูอีกนะครับกำหนดการ โอเค ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาพูดน้ำไหลไฟดับเลย <laughs> น้ำลายกระจาย